เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย <coughs> พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรในธรรมจักรภูผา เช้าวันนี้ในเฟซของวัดป่าภูผาสูงได้โพสต์บทคุณงามความดีที่ชื่อว่าเคลียร์ใจ หรือเคลียร์จิต <laughs> ทำไมมันต้องเคลียร์นะ มันก็เหมือนคอมพิวเตอร์นะจิตใจของคนนะบางทีมันต้องเคลียร์มันรกมันรุงรัง เหมือนโทรศัพท์มือถือที่ มันเต็มไปหมดเลยหน่วยความจำ ไอคลาวอะไรก็เต็มไปหมดเลย รูปภาพก็เต็มไปหมดเลยอะไรอะไรก็เยอะไปหมดเลย เรื่องราวของอดีตเยอะเหลือเกินนะ เรื่องราวของปัจจุบันก็ไม่ใช่น้อยๆนะ สร้างกันได้ทุกวี่ทุกวัน และเรื่องราวความคำนึงหวังในอนาคต มันก็อยู่ในจิตนะ ฉะนั้นก็ต้องเคลียร์ออกเมื่อเช้านี้เขียนบทคุณงามความดี บทคุณงามความดีชื่อว่าเคลียร์จิตหรือว่าเคลียร์ใจ มันต้องเคลียร์กันหน่อยนะ ถ้าไม่เคลียร์แล้วมันก็จะคาใจนอนไม่หลับตาค้างอยู่งั้นแหละ เมิดมือเบิดคืนก็นอนบ่หลับ เป็นอย่างเพิ่นคาใจเพิ่น เพิ่นกังวลใจเพิ่น เพิ่นก็เลยนอนบ่หลับ นอนบ่หลับสุขภาพก็เสื่อมก็โทรม เป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะนะ ต้องเคลียร์ออกไปนะ อะไรที่คิดที่ปรุงที่โศกเศร้าเหงาหงอยก็ต้องเคลียร์ออกไป เหมือนกับความเป็นความตายของคนรอบตัวเรา บางทีเราก็ต้องเคลียร์ใจของเราต้องปลงต้องวาง ต้องปลงต้องวางกันบ้างนะ ถ้ามันคาอยู่ในใจ มันก็เป็นทุกข์นะ มันก็โศกเศร้าเหงาหงอย อะไรอาวรณ์ จมอยู่ในห้วงแห่งความมืด ใครๆก็ไม่ชอบความมืดใช่ไหม ฉะนั้นต้องเคลียร์ออกจิตใจเมื่อเช้านี้ก็เลย นั่งเขียนบทคุณงามความดี เป็นบทคุณงามความดีชื่อว่าเคลียร์ใจหรือว่าเคลียร์จิต แล้วก็ฟังธรรมะของหลวงปู่เหลือง ก่อนจะตาย ไม่น่าเชื่อว่า ธรรมะหลวงปู่เหลืองก่อนตายที่โพสต์ในเฟซของวัดป่าภูผาสูงนี่คนฟังเป็นแสนๆ ท่านว่าเอาไว้ดีนะ เรานั่งฟังดี หล <laughs> วงปู่เหลือง ท่านนอนอยู่ก่อนท่านจะตายท่านก็ยังพูดของท่านเป็นบทเป็นกลอนเป็นธรรมะ อาตมาก็เลยอัญเชิญบทความดีของหลวงปู่เหลืองเนี่ย มาสองบท แล้วก็เขียนต่อไปอีกสองบทนะ ก็เขียนสองบทแล้วก็เอาธรรมะหลวงปู่เหลืองขึ้นต้นสองบทนะ ชีวิตน้อยนักหนาพึงรู้ว่าลมหายใจ ชีวิตความเป็นไปลมหายใจชีพจร สิ้นลมจากต้องตายต้องทำลายเลยม้วยมอนนะ อันนี้ท่านว่าเอาไว้นะ ฉะนั้นความห่วงเป็นนิวรณ์ก็บ่ห่อนป้องกันตายท่านว่า เดือนปีไม่ต้องนับทั้งการกลับไม่ต้องหมายเกิดแล้วจะต้องตายณภายในแห่ง100 ปี อันมาก็จำไม่ได้หมดนะ <laughs> ฉะนั้นคำสอนของหลวงปู่เหลืองก็ดีฟังแล้วดีแล้วก็ใน YouTube ของวัดป่าภูผาสูงที่โพสต์ลงไปคนฟังก็เป็นแสนๆนะ ฉะนั้น การเอาธรรมะเหล่านี้มาเขียน มาต่อยอดบทคุณงามความดีก็ดีนะ แต่ธรรมะจำไม่ได้หมดนะแต่ว่าจำได้เราๆอย่างนี้แหละ ชีวิตน้อยนักหนาพึงรู้ว่าลมหายใจ ชีวิตความเป็นไปลมหายใจชีพจร สิ้นลมจากต้องตายต้องทำลายและม้วยมอน ความห่วงเป็นนิวรณ์ก็บ่ห่อนป้องกันตาย เดือนปีไม่ต้องนับทั้งการกลับไม่ต้องหมาย เกิดแล้วจะต้องตายณภายในแห่ง100 ปีนะ ผู้ใดอยู่เกินได้ ผู้ใดอยู่กันได้นะ ผู้ใดอยู่เกินได้ อะไรเนี่ยทำนองเนี้ยจำไม่ได้หมดนะ ต้องตายทีนี่แหละ <laughs> ต้องตายทีอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องไปดูอีกหนึ่งอาตมาก็เขียนต่ออีกบทหนึ่งอาตมาเขียนก็จำไม่แม่นเหมือนกัน เขียนว่าดีลิทขึ้นต้น ดีลิท ปิดหูตาปิดโทรศัพท์ปิดทีวี <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะ มันต้องดีลิทปิดหูตาปิดโทรศัพท์ปิดทีวีนะ ปิดรับรู้เรื่องชั่วดีนะ ปิดรับรู้เรื่องชั่วดีนะ ทำใจให้สบายอะไรทำนองนี้อาตมาเขียนเมื่อเช้านี้อาตมาก็จำไม่หมดเลยต้องเปิดดูว่าเขียนว่าไงบ้าง นะ เพราะว่าได้คิดว่า จิตของคนเนี่ย มันก็ต้องเคลียร์เหมือนกันนะ เขามีรายการอะไรนะ ที่เขาพูดกันคนดังมานั่งเคลียร์อะไรเงี้ย <laughs> ที่จริงเราต้องเคลียร์ของเราทุกวันนะเคลียร์จิตเนี่ยก็คือตื่นขึ้นมาเนี่ยสวดมนต์ทำวัดเนี่ยโอ้ใครทำอย่างนี้ได้เปรียบนะ สวดมนต์ทำวัด ฟังเทศน์ฟังธรรมภาวนา กินกาแฟไปด้วยนะ ฟังธรรมะไปด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ทำได้หลายอย่างแล้วก็แต่ละวันว่าเราจะทำอะไรบ้าง วันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็สวดมนต์หน่อยหรือว่าจะออกจากบ้านก็ สัก7 ครั้งก็แล้วกันอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังจะได้ปลอดภัย หรือว่าจะไปหาหมอจะไปคุยธุรกิจธุรการ จะไปตกลงอะไรกับใครหรือจะไปทวงหนี้ทวงสินใครหรือจะไปยืมหนี้ยืมสินใคร ก็อรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังสัก3 ครั้ง7 ครั้งหน่อย อันนี้เรียกว่าเคลียร์จิตของเรา ใจของเรานี้ถ้ามันเสียแล้วไม่รู้จักเคลียร์แล้วมันจะจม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  ตกอยู่ในความมืดบางคนอยากฆ่าตัวตาย บางคนไม่อยากมีชีวิตอยู่บางคนก็มีชีวิตอยู่ไปทำไมอะไรอย่างนี้เป็นต้น ต้องเคลียร์ความคิดความปรุงอะไรที่มันไม่ดีออกไป เคลียร์ออกไปนะต้องเคลียร์จิตของเราแต่ละวี่แต่ละวันแต่สมาธิภาวนาอย่างนี้พุทโธพุทโธนี่เคลียร์ตัวชั้นยอดเลย ตัวเบอร์หนึ่งว่างั้นเถอะ ถ้าใครนอนไม่หลับก็ลองฟังเทศดู ถ้าใครนอนไม่หลับก็ลองสวดมนต์นอนไปสวดมนต์ไปเดี๋ยวก็หลับไป ต้องเคลียร์ใจของเราเคลียร์จิตของเรา สิ่งไหนที่มันปลงไม่ตกปลงไม่ลงวางไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันจะคาใจเราอยู่อย่างนั้นมันค้างอยู่ในจิตใจค้างอยู่ในสมอง ทำให้สมองนี่หนัก หนักเนื้อหนักตัวหนักจิตหนักใจอุ้ยตายแล้วเศรษฐกิจไม่ดี อะไรต่อมีอะไร ปลูกมันก็ราคาถูกปลูกข้าวก็ราคาถูก ทำมาหากินก็ยากก็ลำบาก บางคนเนี่ยซื้อหวยก็ไม่ถูกอีก <laughs> อะไรอะไรก็ไม่ได้ดังใจสักอย่าง มันอะไรนักหนา ชีวิตชีวานี้ทำไมมันวุ่นวี่วุ่นวาย โรคภัยก็มี เรื่องราวไม่ดีก็มาก ความยุ่งยากก็เยอะ ความเปรอะเปื้อนก็มี <laughs> ในแต่ละวันแต่ละวี่แต่ละวัน ก็ พลวันพลวนกันอยู่อย่างนั้นสารวนสารวันกันอยู่อย่างนั้น ต้องเคลียร์ออกนะถ้าใครไม่เคลียร์เรื่องนี้ จะอยู่ยากจะอยู่ลำบากจะเป็นทุกข์ จะเดือดร้อนนะ ฉะนั้นธรรมะเคลียร์จิตใจนี่จึงต้อง ไปทำบุญทำทานถวายสังฆทาน ไปวัดไปกราบพระ สวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านก็ได้ หรือเข้าวัดปฏิบัติธรรมเลยถ้ามันหนัก เข้าวัดปฏิบัติธรรมไปอยู่ปฏิบัติธรรมวัดใกล้บ้านหรือวัดไหนที่เขาปฏิบัติธรรมก็ไปปฏิบัติธรรมกับเขา มีวัดที่ดีๆเยอะแยะในประเทศไทย ไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปนั่งภาวนา โดยเฉพาะการนั่งภาวนาการเดินจงกรมสำคัญ โดยเฉพาะวันนี้นะวันนี้วันที่9 10 11 12นี่มันหยุด เทศกาล วิสาขบูชานี่วัดป่าภูผาสูงยินดีต้อนรับนะถ้าใครจะมาเคลียร์จิตเคลียร์ใจมาภาวนามาปฏิบัติ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำ ไม่งั้นมันจะเป็นอะไรที่เดือดร้อนอยู่ในจิตในใจนั่นแหละ อิจฉาริษยาก็ต้องเคลียร์นะ ความน้อยอกน้อยใจก็ต้องเคลียร์นะ ความเสียอกเสียใจก็ต้องเคลียร์นะความไม่ได้ตั้งใจที่ปรารถนาก็ต้องเคลียร์นะ ช้ำรักช้ำหลงนี่ก็ต้อง เคลียร์หลงรักหลงชังก็ต้องเคลียร์รักมากเกินไปก็ต้องเคลียร์ชังมากเกินไปก็ต้องเคลียร์ ได้มากเกินไปก็ต้องเคลียร์ ไม่ได้ สักอย่างก็ต้องเคลียร์จนก็ต้องเคลียร์รวยก็ต้องเคลียร์สุดท้ายชีวิตของคนเนี่ยมันมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กัน โดยเฉพาะจิตเนี่ยมันต้องเคลียร์ ด้วยทานศีลภาวนาด้วยศีลสมาธิปัญญา ด้วยข้อปฏิบัติและด้วยการฟังธรรมะ ด้วยการรับรู้สิ่งที่มันดี และสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันเบา แต่ถ้าจะเคลียร์พวกนี้อย่าไปเคลียร์กับหมอดู เป็นอันขาด อย่าไปเคลียร์กับพวกที่ดูพวกนี้เป็นอันขาด อย่าไปเคลียร์กับพวกขึ้นครู อย่าไปเคลียร์กับพวกรับครูรับอะไรนะ อันนี้จะไม่เคลียร์จะเพิ่ม ความยุ่งยากให้กับชีวิตแล้วมันจะทักโน่นทักนี่เป็นนั่นเป็นนี่อะไรอีกก็ไม่รู้เยอะแยะ แทนที่จะเคลียร์และเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย ทุกข์กับคนนี้ไม่พอยังไปทุกข์กับหมอดูอีก <laughs> ไปทุกข์กับพวกทำนายทายทัก อะไรต่อมีอะไรอีกอันนี้จะไม่เคลียร์นะ ถ้าจะเคลียร์นะต้องธรรมะ ต้องปลงต้องวางต้อง มีคนสอนให้ถูกต้องนะ เหมือนเดินทางเนี่ยคุณจะเดินทางคุณต้องได้ GPS ที่ถูกต้อง ถ้าคุณได้ GPS ไม่ถูกต้องมันจะพาคุณไปโน่นวนนี่วนนั่น <laughs> คักกว่าเก่าอีก แทนที่จะเป็นทางตรงกับเป็นทางอ้อมไปแล้วก็ไปไม่ถึงด้วยนะ อันนี้เป็นสำคัญฉะนั้นการได้สรรสร้างธรรมะการได้ ปฏิบัติธรรมและการได้น้อมนำธรรมะเข้ามาจึงสำคัญนะ ฉะนั้นอาตมาเมื่อเช้านี้ตื่นเช้าหน่อยนะ ตอนแรกว่าจะลงไปทำวัดกับพระไม่เป็นไรไม่ต้องลงแล้วก็นั่งทำโน่นทำนี่ แล้วก็เลยเขียนบทเนี้ยแล้วก็ฟังเทศครูบาอาจารย์ แล้วก็มาฟัง ฟังหลวงปู่เหลืองนะกลอนท่านดี แล้วก็มีคนฟังเป็นแสนๆกว่าๆมันเยอะนะ ดีนี่ ที่จริงอาตมาก็เคยไปเทศงานศพของท่าน แล้วก็บทกลอนของท่านนี่อาตมาก็ชอบและท่านก็พูดก่อนที่ท่านจะละสังขาร ซึ่งมันสอนได้ดีหมดเลยนะก็ซึ่งท่านสอนได้ดีแล้วก็น้อมเข้ามาสู่กายวาจาใจของเรานะ อันนี้ก็จึงเป็นสำคัญ เอาละมาฟังกันดูนะ ไอ้บทความดีชื่อว่าเคลียร์ใจนี่ ชีวิตน้อยนักหนาพึงรู้ว่าลมหายใจ ชีวิตความเป็นไปลมหายใจชีพจร สิ้นลมจากต้องตายต้องทำลายและม้วยมอน ความห่วงเป็นนิวรณ์ก็บ่ห่อนป้องกันตาย เดือนปีไม่ต้องนับทั้งการกลับไม่ต้องหมาย เกิดแล้วย่อมจากตายณภายในแห่งร้อยปี ผู้ใดอยู่เกินได้จะอย่างไรต้องตายที พึงรู้กำหนดนี้ชีวิตนี้น้อยนักหนาจำได้แล้วทีเนี้ย เมื่อกี้จำไม่ได้ ทีนี้อาตมาก็มาเขียนต่ออีกสองบทนะหลวงปู่เหลืองมีสองบทอาตมาก็มาเขียนต่ออีกสองบท ดีลิทปิดหูตาปิดโทรศัพท์ปิดทีวี ปิดรับรู้ในชั่วดีหลับตาลงปลงผ่อนคลาย ล้างพิษในจิตใจเคลียร์ออกไปใจสบาย ปล่อยวางให้จางคลายอย่าได้หมายเรื่องคาใจ อารมณ์ที่หมักหมมจะพาจมอย่าไปจำ เคลียร์ออกเรื่องชอกช้ำอย่าถลำกำหมกไหม อย่าถลำทำหมกไหมก็ได้ ลบออกทุกเรื่องราวทำอกเผาราวสุมไฟนะ โอ้สุดล้าฟ้าดินโอ้สุดล้าสุดล่านะโอ้สุดล่าฟ้าดินใดสมดังใจนั้นไม่มีนะ สุดท้ายมันก็จบด้วยคำว่า สุดล่าฟ้าดินใด สมดังใจนั้นไม่มีนะสุดล่า ฉะนั้นอย่ามาเอาสมอกสมใจทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่ทุกข์จนทนโลก อย่างนี้ก็ไม่มีนะมันก็จะสมใจเราทุกอย่าง มีทุกอย่างก็ยังไม่สมใจทุกอย่างได้ทุกอย่างก็ยังไม่สมใจทุกอย่าง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันว่า โอ้สุดล่าฟ้าดินใด นะ จะสมใจนั้นไม่มีนะสมดังใจนั้นไม่มี มันจะไม่มีหรอกอะไรที่สมจิตสมใจเพราะว่าคนเรามันต้อง ขาดขาดเขินเขินนะ มันต้องป่วยต้องไข้ มันต้องพลัดต้องพรากต้องจาก อันนี้ก็เลยนำมาเขียนต่อเป็นบท คุณงามคำดีชื่อว่าเคลียร์ใจหรือว่าเคลียร์จิต อาตมาก็ยังจำไม่ได้แม่นนะ แต่ว่าของหลวงปู่เหลืองนี่จำเกือบได้แล้วเมื่อกี้เนี่ยนะ แต่ของตัวเองเนี่ยเมื่อกี้เขียนแล้วก็ยังจำไม่ได้แม่นนะ จำได้แต่ว่าปิดดีลิทปิดหูตาปิดโทรศัพท์ปิดทีวี ปิดรับรู้เรื่องชั่วดีนะ จงทำใจให้สบายอะไรอย่างนี้นะ ฉะนั้นก็เป็นบทคุณงามความดีที่เคลียร์นะ เคลียร์ออกทุกเรื่องราวนะ ทำอกเผาราวสุมไฟ เคลียร์ออกทุกเรื่องราว ทำอกหัวอกเรานี่หัวอกเผาเนี่ยอกเผา <laughs> ร้อนเผาราวสุมไฟหรือราวไฟสุมเนี่ย โอ้สุดล่าฟ้าดินใดสมดังใจนั้นไม่มี แน่นอนทีเดียวว่ามันถูกต้องนะ เรียกว่ามันต้องปลงในบทนี้มีคำว่าปลงด้วยนะ ปลงหรือว่าจงทำใจหรือปลงทำใจก็ได้จงทำใจก็ได้ คนเราเกิดมาก็จงทำใจหรือปลงแล้วก็ทำใจนะ ดังนั้นการเคลียร์จิตใจของเราทุกวี่ทุกวัน จึงเป็นการดีและวันนี้อาตมาก็ได้เขียนแล้วก็ส่งให้แบตอนาคพัฒน์ไทยเขียว ถ้าทำดนตรีทันอะไรทันก็ โยมต่งหรือว่าโยมรัตเกล้าอมรดิตนี่แหละ ก็จะได้ร้องเป็นบทคุณงามความดีเพราะว่า เป็นผู้มีศรัทธาในพระศาสนาและเป็นคนดี และมีจิตใจที่ดี และเป็นคน รู้จักธรรมะธรรมโม คนรู้จักธรรมะธรรมโมร้องเพลงธรรมะธรรมโมนี่จะดี เพราะว่าใจมันไปกับธรรมะธรรมโม ถ้าใจไม่ไปกับธรรมะธรรมโมไปร้องเพลงธรรมะธรรมโมมันก็ไม่ดีนะ เรียกว่า คนที่มีศีลมีธรรมมากล่าวเรื่องศีลเรื่องธรรมมันก็น่าฟัง เอาล่ะผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าวันนี้พูดเรื่องเคลียร์จิตนะ แต่ละวันเราก็อะไรควรจะลบออกบ้างก็ลบออกบ้างนะกิเลสนะ <laughs> เรื่องกิเลสมันต้องดีลิท <laughs> เรื่องกิเลสมันต้องดีลิทนะ เราต้องปิดหู ตาปิดโทรศัพท์ปิดทีวีพวกนี้ปิดซะหน่อยนะ ไปรู้เรื่องชาวบ้านเขามากนะ อย่าไปโหนเขามาก <laughs> อย่าไปตามกระแสเขามาก เดี๋ยวจะไป ปรุงแต่งไปอีกเยอะนะฉะนั้นก็ ปิดหูตาปิดโทรศัพท์ปิดทีวีดีลิทออกบ้างลบออกบ้างอันไหนที่มันอยู่ในโทรศัพท์อันไหนมันที่อยู่ในหัวสมองของเรา มันเยอะๆก็ลบออกไปบ้าง ไม่งั้นจะนอนไม่หลับนะ ไม่งั้นจะทำลายสุขภาพ ไม่งั้นจะเครียด เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าต้องทำลายตัวเองจนตายก็มีแล้วก็มีมาเยอะแล้ว อันนี้พูด ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้นะขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนอนุโมทนากับทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังแล้วก็ติดตามอาตมาพระมหาธินาถ กับเรื่องราวคุณงามความดีทุกๆวันขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนขอความสุขความเจริญ ความสวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาวันนี้อาตมาพระมหาธินาถคติโรพร้อมกับ ธรรมะจากภูผาสมควรแก่เวลาแล้วละจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร